สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy birthday ถึงแม้ฉันไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของเธอเอง
เหมาคนเดียวเลยเหรอคะ ก้อนใหญ่ <laughs>
กินให้มันอ้วนไปโลด
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีอ่าพี่น้องฟังลาวแล้วก็พี่น้องฟังไทยนำเนาะค่ะ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปสองสามมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง กะ มื้อนี้กะสิมาอัพคลิปอัน บ้านเกิดเนาะบ้านเกิดของน้าเองนี่แหละค่ะพี่น้อง กะสิไปหาแนวมากินแลงเนาะค่ะ วันเกิดอ่าปีนี้กะบ่มีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องกะสิ ซื้อหมูกระทะ มากินอ่าภายในครอบครัวนี่แหละค่ะบ่ได้จัดอิหยังมากมายเพราะว่ากะ ช่วงนี้กะซับจางเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> คิดอิหยังบ่ออกกะหมูกระทะนี่แหละค่ะซื้อมาให้น้องๆหลานๆกินเนาะจ้ะ แล้วก็เป่าเค้กที่ อ่าสามีซื้อมาให้เนาะค่ะกะสิบ่มีอิหยังหลายน่ากะสิไปซื้อหมูกระทะเนาะค่ะ ไป ไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ <laughs> ซื้อหมูกระทะใกล้ๆบ้านนี่แหละจ้ะพี่น้อง แม่ค้า
สวัสดีค่ะ อ๋อ
<laughs> วันเกิดปีนี้กินอะไรคะ
กินหมากระทุหมูกระทะ
<laughs> คนอย่างเราก็ไม่มีอะไรหรอกกินแต่หมูกระทะนี่แหละเนาะ
แกงหน่อไม้
<laughs>
โอ้มีสักสองพันไหม ซ่อมหน้าจอโทรศัพท์
บอก
ก็ไปปัดโทรศัพท์ขึ้น
บ่ได้ลงคลิปไลฟ์มือกันคิดฮอดพี่น้องอยู่เด้อจ้าเขาเบิ่งกันอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะ
มาฮอดบ้านแล้วก็จัดแจงเลยเนาะจ้ะพี่น้อง เตรียมของให้น้องปูเป้เอากระทะ <laughs> ไฟฟ้ามาเช็ดเนาะค่ะ นาก็สิเทหมูเนาะค่ะ ใส่ อั่น หม้อใส่จานใส่ถ้วยเนาะค่ะ กินกันบ่หลายคนจ้ะพี่น้อง มีหลานสองคน หลาน อั่น ของแฟนนาเนาะ อั่น สองคน แล้วก็น้องปูเป้คนหนึ่งก็เป็นสามคน แล้วก็มีนา แล้วก็อ้ายปอเนาะจ้า แล้วก็น้องอันดา รวมแล้วก็หกคนเนาะค่ะ บ่มีไผจ้ะ พ่อปู่แม่ย่าก็เพิ่นก็บ่ได้เข้ามาเนาะค่ะ เพิ่นนอนนาอยู่นาพู้นจ้า เพราะว่านาก็บ่ได้จัดงานวันเกิดอิหยังยิ่งใหญ่ มีแต่ว่าที่แรกว่าสิบ่จัดแล้วล่ะ แต่ว่าสามี อั่น ซื้อเค้กมาให้ก็เลยว่า เออ ซื้อหมูกระทะมาให้หลานหลานกินนำว่าซั้น ซื้อมาสามโลเนาะค่ะ กินก็บ่เบิดดอกพี่น้อง ปูเป้ก็จัดการเลยเนาะค่ะ เทน้ำซุปใส่ กินง่ายง่ายเนาะค่ะ
บ่บ่บ่
บัว
บ่เห็นตาบ่
บัว
บ่มื่นตาบ่
นี่แม่ต้มอยู่นี่แม่คนอยู่นี่แม่ อ่ะ
บ่เห็นตา
โจ้ นี่เผ็ด อันนี้มันทอดไม่ได้ มันบ่ฮ้อน
มันเผ็ดบ่
งาน งาน
อย่าไปกินมันเลย
ขาใหม่บ่
บ่ไม่ดอก
อย่าคายเอาหนูนะ
อันดา พ่อโอปอ
วางฉัน
บักทักบอ ตะวันคอยหนึ่ง
แก้ไม่ทาย
เดี๋ยวที่เอาปลาหมึก ปลาหมึกตอนนี้ใส่ตอนไง
บ่มี
ตอนเทียบนี้เถอะ
นี่
ตอน เธอเอ้ย
หมอก
อยู่ไผอยู่มันดิ
นั่นย่อยใส่เลยบ่เป็นหยังจะจิ้มออกจะจิ้มออก
อ่ะลองเพลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอีก
อ่ะลองเพลงก่อนเดี๋ยวให้น้องอันดาเป่าอ่ะเลย Happy birthday to you อ่ะลองเพลงกันสิ Happy birthday to you มองตรงนั้น Happy birthday
Happy Happy birthday to you.
ตีดาตีหลังดิ
อันดาเปา
วายแต่น้ำลาย
ไปไป
เป่าน้ำ
เหมาคนเดียวเลยเหรอคะ ก้อนใหญ่
กินให้มันอ้วนไปโดด เอิดไม่แล้วค่ะแล้ว เอิดขอเอิดจอยแล้ว เพราะว่าเขาจิจอย ไม่หรอกเอิดแม่ไหวแล้ว
น้องอันดามากินเค้กสิลูก
ผมคือเมียข่อยค่ะ
ดาอิ่มแล้ว
พ่อปอกินเค้กไหม ไม่ต้องกินดอกอ้วนเนาะ
อ้วนเขาเอิดมาพอละอ้วนเลย แม่ละใจเกิดด้วยใจ อ้วนใจอ้วนใจ บอกเองบอกเองวะเนี่ย
น้องปูเป้แสบคัก
กินได้ไหมมันก็ยังไร
สำหรับใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ส่องสาวลาวใต้สะใภ้ร้อยเอ็ดเพื่อเป็นกำลังใจให้ปูเป้แน่ด้วยจ้า
ยังมาสวัสดีเพื่อนอยู่
เอาใหม่ เอาใหม่
สำหรับใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เอาใหม่
เดี๋ยว มันมีคนหัวอยู่อ่ะ
ว่าไม่เห็นเวลามันลืมมันก็ยังกวนเนาะ สำหรับใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ บ๊ายบาย
เรื่องหนา เรื่องโลด
ลาวใต้สะใภ้ร้อยเอ็ด
โอ้โทรศัพท์พี่จะดับเครื่องแล้วตังค์นะฮะ
สำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวลาวใต้สะใภ้ร้อยเอ็ดนั่นด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะพี่น้องบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ไปเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คลิปนี้ก็ ชีจบเพียงสำนีเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ กินหมูกระทะ ในครอบครัวเนาะจ้ะวันเกิด แก่ขึ้นอีกปีแล้ว แม่ยาก็พอปูกับบ่ได้เขามาสำเนาะค่ะเพิ่นนอนอยู่หน้าแต่มีแต่หลานๆน้องๆลูกๆ แล้วก็
ก็ผัว
<laughs> สามีเนาะค่ะ
หัวอะไรไงก็จะ
ไปพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะคันผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ยิ้มมาได้ไง
คอมเมนต์ให้กำลังใจ อ่าน้องปูเป้กับสะใภ้ร้อยเอ็ดตำแหน่งเด้อค่ะ สวัสดีจ้า
เฮ็ดกินน้ำเนี้ย